ไอ้ธนาธรกูด่ามันด้วย
ครับผมครับครับผม
ไปจับพวกป๋าเปรมได้ไงป๋าเปรมเนี่ยช่วยประเทศเท่าไหร่ คุณมันเด็กปีหนึ่งไงเด็กต้องตีอย่าคิดว่าเก่งไอ้เหี้ย
ผมก็ อันนี้ผมผมบันทึกเสียงอยู่นะฮะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ
บอกว่าอะไร
ผมบันทึกเสียงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่กลัวมึงเลยไอ้เหี้ย ควายมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอเรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่งเหรอ มึงไปวัดไอคิวก่อนแจกทั้งอ้วนเลยมึงอ่ะ
ครับ
ระวังนะเขาเจ็บมึงตายจะบอกให้
ครับผม
ทหารก็จะเล่นมึงเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผม
บ้านเมืองไม่ใช่ของมึงไอ้เหี้ยเขากู้มากี่ปีทหารเขาดูแลเท่าไหร่
ครับผม
ไม่ใช่มึง
ครับผม
ไอ้เหี้ย
ครับผมมีอะไรอีกไหมครับ
เออฟังมั่ง
ครับผม
เออบ้านเมืองไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของธนาธรไอ้ลูกเจ๊ก
ครับ
แผ่นดินไทยนะเขากู้มาเขาตายกันเท่าไหร่ มึงเป็นใคร
อ๋อครับผมครับผม
อยากตายเปล่ามึงอยากถูกกระทืบเปล่า
ครับผมครับผมมีมีอะไรอีกไหมฮะ
เออมึงฝากไว้ กูเห็นมึงซ่าเหลือเกิน
ครับผมมีมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
เออ มึงระวังให้ดีอ่ะ
ครับผมมีมีเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
มี ไปบอกพ่อมึงด้วย
<laughs> ครับผมครับผม เท่านี้นะฮะ